ผู้มีบารมี มีอินทรีย์ที่แก่กล้า เมื่อบุคคลใดมีบารมีเต็มเปี่ยม และอินทรีย์ที่แก่กล้าไม่ว่าจะเป็นศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา บุคคลนั้นจะเริ่มเห็นความจริงของโลก เห็นว่าโลกนี้ไม่แน่นอน ทุกสิ่งล้วนแปรเปลี่ยน ไม่จีรัง ทั้งสุขทุกข์ผู้คน ความสัมพันธ์ ชื่อเสียง เงินทอง เห็นว่าไม่มีอะไรให้ยึดถือได้จริง ยิ่งมียิ่งผูก ยิ่งรัก ยิ่งกลัวสูญเสีย ยิ่งติดยิ่งเหนื่อย ยิ่งไขว่คว้า ยิ่งห่างไกลความสงบ เห็นความว่างเปล่าในความสำเร็จทางโลก คนทั่วไปพยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้สิ่งที่คิดว่าทำให้มีความสุข แต่เมื่อได้แล้วก็ยังรู้สึกว่างเปล่าไม่เติมเต็ม เพราะความสุขแบบนั้นเป็นเพียงชั่วคราว เป็นเพียงเครื่องล่อให้วนอยู่ในวัฏสงสาร เมื่อเห็นชัดจิตจะเริ่มคลายกำหนัด ไม่ยึด ไม่ต้าน ไม่หลง อยู่แบบรู้ อยู่แบบวาง อยู่แบบเบา ผู้ที่เริ่มเบื่อหน่ายทางโลก ไม่ได้หมายถึงการหนีโลก แต่หมายถึงการไม่หลงไปกับโลกอีก เขาอาจอยู่กับผู้คน แต่จิตอยู่กับธรรม เขาอาจพูดคุย แต่ใจนิ่งสงบ เขาอาจครองเรือน แต่ปล่อยวางในใจ ผู้มีบารมีจนอินทรีย์แก่กล้า คือผู้ที่พร้อมจะเดินออกจากมายาแห่งโลก และหันกลับคืนสู่ความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน